ก่อน ห้องจะมีซอสพาเข้าไปเดินเล่นได้ไหม
อันนี้จริงไม่ต้องซื้อก็ได้
จ๋ามาละ10 บาทเลยจ้า จ้านะครับระหว่างรอพี่สั่ง
หา
เขามีรับเป็นน้ำจิ้มอะไรดีจ๊ะมีน้ำจิ้มมะขามหรือว่าน้ำจิ้มผสม ผสมเนาะ สวัสดีจ้าเชิญจ้า ได้แล้ว
อันนี้ลูกชิ้นหมูเหรอคะ
เมื่อกี้ลูกค้าจะรับ อย่างเนาะของพี่รับเป็นอะไรดีจ๊ะ ได้เป็นเผ็ดเปรี้ยวดีจ๊ะได้เลยของพี่รับเป็นไหนดีจ๊ะ ได้ที่ใจเชิญนะคะ ของพี่เอาเป็นน้ำจิ้มอะไรดีจ๊ะมะขามว่าผสมดี ผสมเนาะ
หอยทอด หอยทอด ชอบใจนะครับนะครับ นะรวมถึง ของกาแฟนะครับกาแฟสดชุมพรนะครับนะที่เด็ด นะครับที่แก้วนะครับนะกาแฟบ้านน้ำเสกนะครับจังหวัดชุมพรนะครับก็แวะกันเข้ามาเข้ามานะครับนะอย่างไรด้านของกาแฟสดนะครับตอนนี้มีส่วนของกาแฟ3 in 1นะครับกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับนะผสมในเรื่องของดอกคำฝอยนะครับลดไขมันในเส้นเลือดนะครับนะและลดคอเลสเตอรอลต่างๆนะครับนะ ผสมในด้านของสมุนไพรนะครับนะไว้นะครับนะก็เป็นประโยชน์นะครับต่อร่างกายนะครับก็แวะกันเข้ามานะครับแวะกันเข้ามาได้นะครับนะตัวนี้นะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเดินดูให้ทั่วๆนะครับเดินดูให้รอบๆนะครับเดินดูให้ทั่วๆเดินดูให้รอบๆนะครับที่นี่มีแต่สินค้ามากมายนะครับนะอยากได้ในด้านของตัวต่อเลโก้ ของสะสม หรือจะเป็นเรื่องของเสื้อกีฬานะครับกางเกงกีฬานะครับนะก็มีนะครับเสื้อกีฬากางเกงกีฬาชุดนอนนะชุดนอนไม่ได้นอนนะครับนะก็ชุดนอน ชุดนอนนะครับนะมีด้านของเสื้อ เสื้อไป
แต่ถ้าไปเราก็อยู่
นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
พบกับจุดนั่งพักที่อยู่บริเวณโคนต้นไม้นะครับนะก็เข้าไปนั่งทานได้นะครับนะจุดที่สองอยู่ตรง ถนนพุทธลุงนะครับนะ ตรงนี้มีส่วนของสวนสนุกนะครับนะให้กับทุกท่านได้นั่งผ่อนคลายนะครับมี ของจุดพักนะครับในสไตล์แบบวินเทจนะครับนะมีงาน handmade ให้เลือกซื้อนะครับนะมีงานขโมยนะครับนะเก๋ๆนะครับนะรวมไปถึงในส่วนของคาเฟ่กระต่ายนะครับมีน้องกระต่ายเล็กๆน่ารักในส่วนของการวาดรูประบายสีมีในส่วนของกิจกรรมการละเล่นมากมายนะครับเสื้อผ้าสไตล์วินเทจกางเกงยีนเท่ๆของเล่นเด็กลดราคานะครับจากโรงงานนะครับนะก็เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับนะอย่าลืมอุดหลังนะครับนะ อย่าลืมอุดหลังเดี๋ยวจะพลัดหลงกันได้นะครับนะ เดี๋ยวจะพลัดหลงนะครับก็ประชาสัมพันธ์ในส่วนของการเข้าห้องน้ำนะครับยังไงพี่น้องเข้าไปใช้ห้องน้ำแล้วนะครับอย่าลืมปิดน้ำด้วยนะครับอย่าลืมปิดน้ำด้วยนะครับเดี๋ยวน้ำหมดแท้งนะครับนะเดี๋ยวเราจะลำบากนะครับพี่น้อง ผู้มาที่ชมงานด้วยนะครับอย่าลืม ปิดน้ำอย่าลืมปิดน้ำนะครับนะและที่สำคัญนะครับอย่าสูบบุหรี่นะครับในโซนนะครับนะโดยเด็ดขาดนะครับนะ อย่าสูบบุหรี่ในโซนนะครับนะอย่าสูบบุหรี่ในห้องน้ำนะครับนะขอให้ไปที่โล่งแจ้งเพราะว่ากลิ่นของบุหรี่อาจจะไปกระทบกับคนอื่นนะครับไปรบกวนคนอื่นนะครับนะ ส่วนใครอยากจะหาในด้านของสัตว์เลี้ยงกระเป๋านะครับมาด้านหน้านะครับอย่าสะพายกระเป๋าไปด้านหลังนะครับนะตรวจสอบในส่วนของทรัพย์สินมีค่านะครับนะกระเป๋าสตางค์นะครับนะกุญแจรถนะครับนะ ทรัพย์สินมีค่าต่างๆด้วยนะครับตอนนี้ถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วลองเปิดดูกระเป๋านะครับนะกระเป๋าสตางค์ยังอยู่ไหมกุญแจรถยังอยู่ไหมนะครับนะตรวจดูในส่วนของทรัพย์สินกันสักนิดหนึ่งนะครับระวังในส่วนของหมวกกันน็อกด้วยหมวกกันน็อกนี่ก็ ระวังนะครับนะ หากพี่น้องนะครับสำหรับท่านใดที่นำหมวกกันน็อกมานะครับนะแล้วราคาแพงนะครับไม่อยากจะเก็บไว้ที่รถนะครับรวมไปถึงถ้าไม่อยากจะถือนะครับในเดินเข้าไปในงานนะครับก็เข้ามาที่กองอำนวยการนะครับนะมาฝากไว้ที่กองอำนวยการได้นะครับนะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนของท่านใดที่มีในส่วนของหมวกกันน็อกนะครับ อาจจะมาฝากที่กองอำนวยการนะครับหรือสะพายกระเป๋าใบใหญ่มานะครับนะไม่อยากจะเดินถือในงานนะครับก็มาฝากที่กองอำนวยการได้นะครับนะ ที่นอนยางพารานะครับนะ9 ต่อเข้ามา9ต่อเข้ามานะครับราคาไม่ใช่ปัญหานะครับนะเดินต่อเข้ามานะครับวางจองวางดาวไว้ก่อนได้นะครับนะมีในส่วนของร้านป้ายการช่างนะครับร้านดังจาก TikTok นะครับเครื่องมือช่างต่างๆนะครับนะ เริ่มต้นที่5 บาทนะครับนะพับกินโอซุกะนะครับนะมีอยู่ด้านนี้นะครับนะก็เข้ามาเลือกกันนะครับรับประกันนะครับจากบริษัทนะครับนะของแท้แน่นอนนะครับกับเรื่องของป้ายการช่างนะครับอยู่บริเวณโซนต้นไม้นะครับนะอยู่บริเวณโซนต้นไม้ อยากทานในส่วนของไส้กรอกนะครับไส้กรอกหมูนะครับนะไส้กรอกหมูเส้นนะครับนะจะเอาเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะครับนะ นะครับนะจากร้านไส้กรอกนะครับแก้ว
ชอบกินนะคะ
เราจะส่งประกวด
ได้นะคะ
ไม่รู้ว่าเขาเอาจากนะครับแต่เขาเอา ของลูกค้า เจ้าเก่า นะครับ เจ้าที่อาจจะวางนะครับนะแต่ทั้งหมดนะครับเอาเฉพาะน้ำไปเนื้อไว้นะครับก็จะเป็นราคา ใครยังไม่เอาเนื้อไปเอาเนื้อด้วยนะครับ ไม่ได้น้ำไปอย่างเดียวนะครับก็รบกวนรบกวนด้วยนะครับ จากการของหวานนะครับมีขนมโรตีเจ้าดังจากอยุธยามีขนมปังโก้นะครับ อยากทานข้าวแกงข้าวกล่องนี่ร้านเจ๊ฝนนะครับ
ที่เหลือ60 บาท ทานอะไรดีจ้าอิ่มอร่อยพร้อมทานด้านนี้เลยนะคะ
ไม่รู้ว่าพี่สั่งได้นะครับแก้วละ20 บาท
ใช่เป็นนี่ไง
นะครับว่ารถของท่านถูกชนนะครับถูกเฉี่ยวชนนะครับนะให้ไปที่รถด่วนนะครับขอบพระคุณนะครับ
แวะก่อนเลยค่ะ หอยทอดทะเลทอดแวะก่อนเลยค่ะ ทะเลดองร้อยเดียวจ้า
ถูกเปล่านาย ทำไม่ถูกกลับถูก
มากันใหม่ๆเลยครับชาวคุณพี่ครับก่อนได้นะครับ
รับสองชิ้นเหรอครับ
คนเขาสวยกว่า
ไม่มีหรอก
ตรงนู้นมีเซเว่นนะ อะไร
หมามีสุนัขนะครับมีแมวเหมียวนะครับนะก็มีนะครับนะกระต่ายสุนัขแมวเหมียวนะครับนะอยู่ด้านนี้นะครับนะ
120 บาท
เขาบอก120แม่เขาบอก105
เอาแม่ไปดู
วันนี้นะครับได้รับแจ้งมานะครับสำหรับท่านเจ้าของทะเบียนรถนะครับกไก่งงู9439ฉะเชิงเทรานะครับนะเจ้าหน้าที่แจ้งมานะครับว่ารถของท่านโดนชนนะครับนะขอให้ไป